เลยนะครับผมถากร บุษยพักษ์นะครับ หรือจอร์ดนะครับ จากเต็นท์เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับในเพจรถมือ2ระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับ กับที่สัญญากับท่านผู้ชมหรือคุณ FC ทั้งหลายนะฮะว่าหลังจากแคมเปญเดือนกุมภาพันธ์ที่เราจับทองกันไปเมื่อ รีวิวครั้งที่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีรีวิวรถสวยๆนะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเปิดศักราชของเดือนมีนาคม 2564 นะครับก็มาในค่ายของรถ Honda นะครับซีดานนะครับรถ Honda City 4 ประตูสีขาวสวยๆนะครับปี 2015 นะครับเป็น Honda City ตัวเรียกว่าตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะครับเป็น Honda City 1.5 SV i-VTEC นะครับ ความพิเศษของมันอย่างไรนั้นนะฮะเดี๋ยวเราไปชมตัวรถกันแต่ก่อนอื่นนะครับเช่นเดิมนะท่านใดที่อยากชมหรือสัมผัสกับตัวรถเป็นๆนะครับหรืออยากจะทดลองขับนะครับเต็นท์เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับอยู่ปากซอยสุขุมวิท 30 นะครับริมถนนสุขุมวิทเมืองใหม่มาบตาพุธนะครับจังหวัดระยองใกล้ๆกับธนาคารกสิกรไทยนะครับเวิ้งเดียวกับที่ทุกสัปดาห์นะฮะเขาจะมีการจัดตลาดนัดคลองถมนะครับในวันอาทิตย์นะครับซึ่งเต็นท์ของเราเปิดตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์นะครับท่านใดสนใจก็ยินดีนะฮะเข้ามา ชมรถกันนะที่เต็นท์มีหลายหลากรุ่นอย่างที่บอกรีวิวไปครั้งที่แล้วนะฮะไล่ตั้งแต่อีโคคาร์ไปยันกระบะ4ประตูและก็ SUV ขนาดใหญ่นะครับแต่รีวิววันนี้นะฮะอย่างที่รับปากกับท่านผู้ชมไว้หลายๆท่านนะครับเริ่มในเดือนมีนาคมนี้นะฮะก็จะเป็นรถยนต์ Honda ซีดาน 4 ประตูนะครับรถ Honda City นะครับปี 2015 1.5 SI VTEC นะครับออโตเมติกนะฮะ ในราคานะฮะก็อย่างเช่นเดิมนะฮะในราคาตลาดนะครับอยู่ที่ 479,000 บาท ก็ยังไม่ทิ้งนะเราได้ปรึกษากันเรียบร้อยแล้วเราก็ยังขอคงนะฮะบอกเฮียสั่งลุยเหมือนกันนะครับเต็นท์เราก็เฮียสั่งลุยเราก็ยังขอคงราคาที่เป็นส่วนลดพิเศษให้กับลูกค้าอิงกันไว้ในราคาที่ลดพิเศษแล้ว 30,000 บาทเหลือที่ 449,000 บาทเท่านั้นนะครับกับ Honda นะฮะรถยนต์ Honda 4 ประตูนะฮะ ซีดานนะครับ 1.5 SI VTEC ก็เรียกว่าตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปชมรถกันด้านหลังของผมนี่เองนะฮะ นี่นะครับเป็น Honda City สีขาวนะครับ 1.5 ลิตร SI VTEC นะครับเกียร์ออโตเมติกสีขาว เรียกว่าขาวมุกนะฮะ ยางใหม่ใหม่กิฟจริงๆนะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นยางใหม่เลยนะครับสเกิร์ตรอบคัน นะฮะ เป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับ ชุดแต่งครบถ้วนมีสปอยเลอร์ด้านท้ายด้วยเดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดูว่าสวยงามขนาดไหน นะครับ และเดี๋ยวค่อยไปชมตัวรถกันภายในว่าเขามีฟังก์ชันหรือฟีเจอร์อะไรบ้างที่น่าสนใจนะครับ เริ่มต้นจากฝาท้ายก่อนนะครับฝาท้ายนี่ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วเดี๋ยวดูช่องอะไหล่ เนียนมากนะฮะตะเข็บเดิมมากนะครับในช่วงของด้านท้ายที่เก็บยางอะไหล่นะฮะ นะครับตัว Honda City ตัวนี้เป็นรถยอดนิยมที่ถามว่าทำไมถึงเป็นรถยอดนิยมเพราะว่าราคา อัตราสิ้นเปลืองค่อนข้างประหยัดมากนะครับและได้เครื่อง VTEC ด้วยนะครับ 1.5 ลิตรนะครับเป็นรถขนาดครอบครัวขนาดกลางนะฮะ เนี่ยฮะเดี๋ยวดูภายในกัน นะครับเดี๋ยวผมไปเปิดฝั่งนู้นจะได้เห็น โอ๊ย ฮะสักครู่สักครู่ สักครู่ นะครับเบาะยังไม่ล้มเลยเบาะยังเดิมๆนะครับ ภายในยังเดิม นะครับ นี่นะฮะแล้วที่สำคัญนะครับด้านหลังนะฮะท่านผู้ชมก็ยังมีที่พักแขนวางแก้วแล้วก็ยังมีที่ชาร์จนะครับปลั๊กเป็นปลั๊ก USB แล้วก็เป็นตัวเสียบชาร์จ ไฟฟ้าอีกต่างหากนะครับ ข้างในยังเบาะเดิมนะครับเดิมๆเลยเดี๋ยวดูด้านหน้าฝั่งผู้โดยสารนะครับ Airbag ABS มีครบนะครับ นี่นะฮะภายในยังเดิมๆนะครับ เดี๋ยวนะฮะภายในยังเดิมๆแล้วก็หน้าจอเป็นตัวทัชสกรีนนะครับ เป็นทัชสกรีนเลยนะครับจอ มันพวงมาลัย multifunction display นะฮะแอร์ดิจิตอลนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดให้ดู นะครับ คือเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ full option นะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของ เดี๋ยวลืมกุญแจแป๊บหนึ่ง นะฮะ ยังมีในเรื่องของ ฟีเจอร์ของกุญแจ เขาเรียก กุญแจอัจฉริยะก็คือไม่ต้องไขสตาร์ทนะฮะเพียงแต่กดปุ่มสตาร์ทอย่างเดียวนะครับ นี่นะฮะตัวกุญแจจะเป็นลักษณะนี้ ไม่ต้องไขนะครับ นะ และที่สำคัญก็คือ ตัวหน้าจอเนี่ยเดี๋ยวเขาจะขึ้นเป็นตัวบอกในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองไมล์กิโลนะครับของตัวเครื่องยนต์ทั้งหมด นะครับ นี่นะฮะอัตราสิ้นเปลืองมีเท่าไหร่ขึ้นหน้าจอเป็นทัชสกรีนด้วยนะครับ หน้าจอตัวนี้แล้วแถมยังมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ นี่นะก็ยังมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับสามารถเล่น ได้หลายฟังก์ชันนะครับ แล้วรองลงมาก็จะเป็นหน้าจอเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับสามารถใช้ระบบสัมผัสหรือ touch screen นะครับ ของตัวแอร์นะครับสะดวกมากและนี่คือปุ่มกด start นะครับหรือ push start นี่เองนะครับแถมตัวพวงมาลัยนะครับ ยังมีที่เขาเรียกว่า paddle shift ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนเกียร์ ด้วยการปรับเปลี่ยนแบบ manual ที่พวงมาลัยนะครับเขาเรียก paddle shift นะครับแล้วก็ยังมี multifunction display ที่พวงมาลัยสามารถปรับ เขาเรียก control เครื่องเสียงนะฮะเสียงหรือฟังก์ชันต่างๆที่ใช้กับเครื่องเสียงได้ที่พวงมาลัยนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะฮะในรุ่นของรถ B-car หรือรถเก๋งขนาดกลางนะฮะยังมีระบบในเรื่องของ Cruise Control ก็คือการตั้งความเร็วอัตโนมัตินะครับเวลาเดินทางไกลค่อนข้างสะดวกสบายยังไม่หมดนะครับแล้วก็ยังมีในเรื่องของการเชื่อมต่อสื่อสารผ่านโทรศัพท์ด้วยสัญญาณบลูทูธที่ตัวพวงมาลัยด้วยนะครับด้านข้างด้านล่างของพวงมาลัยนะเรียกว่าผู้ขับขี่ไม่ต้องละสายตาจากการขับขี่นะฮะเพื่อลดสภาวะการเกิดอุบัติเหตุนะครับซึ่ง Honda ได้คิดมาค่อนข้างสมบูรณ์นะครับกับตัว City ตัวนี้เป็นตัวที่รุ่นที่น่าสนใจมากนะครับเรียกว่าจัดได้ว่า จะแทบเป็นตัวท็อปกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันนะครับและเดี๋ยวค่อยกลับมาดูด้านหลังด้านในฝั่งผู้โดยสารอีกครั้งหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ 1.5 ลิตร นะ SI VTEC นะครับด้านหน้านะครับก็จะมีสเกิร์ตอย่างที่บอกไปแล้วแล้วก็มีไฟสปอตไลท์ ในกันชนหน้าให้ด้วยแล้วก็มีสเกิร์ตหน้านะครับมีสเกิร์ตหลังมีสเกิร์ตข้างสปอยเลอร์อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์กัน นะครับ นี่นะเป็นเครื่องยนต์ VTEC ที่บอกว่า SI VTEC นะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนอกเหนือจากในเรื่องของตัวฟีเจอร์ที่มีมาครบครันแล้วนะครับตัวที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี่ก็คือจะเป็นปั๊ม ABS นะครับ ABS มีหน้าที่อะไรป้องกันล้อล็อกตายในขณะเบรกฉุกเฉินนะครับทำให้ระยะเบรกสั้นลงนะฮะในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ เบรกตัวนี้เขาเรียกว่าการป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ ก่อนการเกิดอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ตัวรถนี่ก็คือยังตะเข็บยังเดิมๆนะครับทุกอย่างยังเดิมและเครื่องยนต์สวยงามนะครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC นะครับ เครื่องเดินนิ่งเงียบมากเลยนะครับ นี่นะ ก็อย่างที่เคยบอกนะฮะว่ากับฟีเจอร์ตัวนี้แล้วก็รีวิวรถสวยๆนะครับกับเต็นท์เมืองใหม่ ออโต้คาร์นะครับหรือจะติดตามได้ในเพจรถมือ2ระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับกับผมจอร์ดนะครับแล้วก็ทีมงานนะฮะคุณพี่เปิ้ลนะครับคุณหมูหวานนะครับเดี๋ยวตามกันมายังไม่หมดนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันฝั่งของผู้ขับขี่นะฮะว่าเลขไมล์จัดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวท่านผู้ชมจะไม่เห็นกันเดี๋ยวเปิดประตูก่อน นี่นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องไว้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 190,330 387 กิโลนะครับ ก็ไม่ถือว่ามากหรือน้อยเกินไปสำหรับรถปี 2015 นะฮะ Honda City 1.5 SI VTEC นะครับ นี่นะฮะอย่างที่บอกไปข้างต้นตัวนี้จะเป็นเรียกว่าตัว Paddle Shift นะครับจะมีตัวปุ่มจะมีบอกว่าไอ้ฝั่งนี้จะเป็นลบนะครับฝั่งซ้ายจะเป็นลบฝั่งขวาจะเป็นบวกนะครับสามารถกดบวกลบได้นะครับในเรื่องของการเพิ่มเกียร์แบบแมนนวลนะครับแล้วก็ตัว พวงมาลัยก็จะมีในเรื่องของ ไอ้แอร์แบ็กนะฮะแอร์แบ็กนะครับแล้วก็ตัวด้านฝั่งผู้โดยสารก็จะมีตัวที่คอนโซลหน้านะครับแอร์แบ็กคู่ นะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้วหน้าจอสัมผัสแบบ touch screen แอร์ไฟฟ้าเกียร์ automatic นะครับแล้วแถมที่เกียร์เนี่ยนะฮะยังสามารถดูหนังฟังเพลงได้เพราะว่าเขามีช่อง HDMI นะครับสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์หรือเครื่องเล่นได้นะฮะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับที่ว่าประหยัดที่ผมแจ้งไปแล้วว่ารถขนาดรถ B car หรือรถเก๋งขนาดกลางนะครับเขายังมีระบบ Eco Mode ให้ด้วยนะในการประหยัดน้ำมันนะครับแล้วแถมมีกระจกพับเก็บไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้า และยิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในเรื่องของความปลอดภัยนะครับและเป็นที่นิยมแล้วก็เป็นเขาเรียกนวัตกรรมความปลอดภัยของยานยนต์ณปัจจุบันในเรื่องของระบบ traction control นะฮะป้องกันการลื่นไถลนะครับที่จะมีรถมาในรุ่นยุคใหม่ๆแทบจะทุกคันนะครับ อ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะในเรื่องของ เบาะภายในนะฮะเบาะยังเป็นเบาะ standard อยู่นะฮะ ตัวเบาะยังไม่ล้มตะเข็บยังไม่ล้มฮะได้ยังเดิมๆหมดเลยนะครับ นี่นะฝ้าหลังคาเพดานสะอาดสะอ้านนะครับทรงเดิมหมดนะครับท่านใดสนใจ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาได้เลยนะครับ นะแล้วจะสังเกตเห็นได้ว่าที่ประตูนะครับอันนี้นะฮะก็จะมีนี่ผมเพิ่งติดฟิล์มไปนะครับเป็นระบบ กระจกไฟฟ้ารอบคันเลยนะครับเครื่องเสียงสมบูรณ์มากนะครับ ท่านใดที่สนใจอย่าลืมนะรีบนะฮะเพิ่งมีหลุดมาคันนี้สวยมากนะครับ นี่นะเบาะผู้ขับขี่นะครับ แล้วก็มีการแต่งมี scuff plate นะฮะที่บันไดให้ด้วยป้องกันเขาเรียกกันรอยแล้วก็กันรอยที่มือเปิดด้วยเรียกว่าได้ครบเลยนะฮะไอ้รุ่นนี้นะครับ นี่นะฮะ ครบเลย ท่านใดสนใจอย่าลืมนะครับ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามาเลยนะครับกับ Honda City นะฮะ 2015 1.5 SI VTEC นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะมาว่ากันต่อว่าเช่าซื้ออย่างไรนะครับ และติดตามในเพจเนี่ยผม ลงแคมเปญไว้แล้วว่ามีอะไรบ้างนะครับ เช่นถ้าคุณผู้ชมถ้าสนใจนะฮะ ผมมีหลายรุ่นนะครับในเดือน มีนาคม 2564 นะครับติดตามในเพจรถมือ2ระยองบายเมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับผมมี3แคมเปญนะครับ ถ้าเป็นในรถขนาด B car ที่ผมรีวิวให้อยู่นี้นะฮะก็จะเป็นในส่วนของที่เราจะยกขึ้นมานะครับก็คือเป็นพนักงานห้างร้านนะครับ อุตสาหกรรมบริษัทต่างๆนะครับสำรวจตัวท่านเองนะครับ มีโครงการจะออกรถ ยื่นเอกสารเบื้องต้นมาก่อนได้เลยนะฮะเช่นนะครับสลิปเงินเดือนย้อนหลัง3เดือนนะครับเอามานะฮะเดี๋ยวผมทีมงานผมจอร์จคุณพี่เปิ้ลนะครับคุณหมูหวานจะส่งให้สถาบันการเงินนะครับพิจารณาเบื้องต้นก่อนว่าท่านจะจัดได้เท่าไหร่จะต้องผ่อนเท่าไหร่จะใช้เอกสารเบื้องต้นอะไรบ้างผู้ซื้อผู้ค้ำผู้กู้ร่วมจะต้องเดินเอกสารกันอย่างไร นะครับอันนี้เป็นชุดที่1นะครับแล้วก็เป็นข่าวดีนะฮะสำหรับท่านที่เป็นข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับเป็นโครงการพิเศษนะครับเขาเรียกว่ากบข.นะครับเกี่ยวกับ ของท่านที่เป็นพนักงานข้าราชการ และก็รัฐวิสาหกิจนะครับ ส่งสลิปเงินเดือนมานะครับหรือหนังสือรับรองเงินเดือนจากหน่วยงานนั้นนะครับที่เป็นตาคุดนะครับ แล้วก็บัตรพนักงานนะที่ท่านบรรจุแล้วตามหน่วยงานของท่านนะครับส่งมาให้เราพิจารณาได้เลยนะครับท่านจะได้สิทธิพิเศษดอกเบี้ยพิเศษนะครับกับสิทธิพนักงานนะครับกบข.หรือข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะครับในส่วนรถระดับ B car นะฮะเรามีในแคมเปญนี้ด้วยนะครับท่านใด อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะฮะหรือ detail ลึกสำหรับเครดิตตัวท่านเองนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับปรึกษากับทีมงานผมได้มีผมจอร์จมีคุณพี่เปิ้ลนะครับคุณหมูหวานนะครับจากเพจรถมือ2ระยอง by เมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับยินดีให้คำปรึกษาไม่คิดสตางค์นะฮะสามารถ adjust ได้หลายรุ่นนะครับยังนะฮะยังไม่พอยังมีในเรื่องของโครงการของ SME นะครับผู้ประกอบการรายย่อยนะฮะก็ยังมีอยู่นะยังไม่ได้ทิ้งนะครับในเดือนนี้ก็ยังมีอยู่นะครับท่านใดที่สนใจนะเช่นนะครับยกตัวอย่างท่านใดที่มีกิจการร้านค้านะฮะไม่ว่าจะเป็นร้านขายของชำหรือขายตามตลาดนัดนะครับเพียงตัวท่านเองมีหน้าร้านนะครับเงินผ่านบัญชีธนาคารนะครับ แค่นั้นก่อนนะครับติดต่อเข้ามาท่านอยากได้รถกระบะแบบไหนเป็นกระบะแคปกระบะ single cab เป็นตอนเดียวนะครับยินดีครับติดต่อเข้ามาได้เลยอันนี้คือ3แคมเปญนะครับแต่ก็ขอฝากไว้ด้วยกับ Honda City คันนี้นะครับจากราคา 479,000 บาทนะครับก็ยังคงเดิม ในเรื่องของราคาพิเศษที่เป็นควันหลงของเดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วในเทศกาลตรุษจีนและวันวาเลนไทน์ แต่ในเดือนมีนาคมนี้ เฮียผมให้ต่อกันได้เลยนะครับเพื่อไปต้อนรับ สงกรานต์ในเดือนเมษายนนะครับแต่มีข้อแม้ว่าสนใจติดต่อเข้ามาชมรถหรือพอใจอย่างไรนะครับส่งเอกสารมาเช็คเอกสารก็เรียบร้อยแล้วนะเพียงจองในเดือนมีนาคม 2564 นี้และออกรถภายในเดือนนี้นะรับส่วนลดราคาตัวรถไปเลย 30,000 บาทเหลือในราคา 449,000 บาทนะครับและส่วนแคมเปญหลังการขายเดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับก็ขอฝากไว้ด้วยครับกับ Honda City นะครับ 1.5 SI VTEC นะเกียร์ออโตเมติก 2515 นะครับในราคา 449,000 บาทนะครับ ก็เช่นเดิมนะฮะช่วงนี้ในเรื่องของฟ้าฝนนะครับ แล้วก็สถานการณ์โควิดผมจะพูดอยู่เสมอทุกๆรีวิวนะครับ ช่วยกันนะครับลดภาระเสี่ยงในการไปที่พื้นที่เสี่ยงและงดกิจกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงในการติดเชื้อโควิด -19 นะครับรักษาสุขภาพกับตัวท่านเองด้วยนะครับ ก็พบกับผมใหม่นะครับติดตามกันได้ในเพจรถมือ2ระยองบายเมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับกับผมจอร์จนะครับคุณพี่เปิ้ลนะครับและคุณหมูหวานด้วยทีมงานของผมเมืองใหม่ออโต้คาร์นะครับเดี๋ยวพบกับรีวิวหน้านะครับจะมีรถสวยๆทั้งรถกระบะแล้วก็รถอีโคคาร์มาเพิ่มเติมให้ท่านผู้ชมได้อีกผมจะไลฟ์กันทุกวันเลยนะครับท่านใดสนใจ inbox ฝากเบอร์ฝากไลน์กันเข้ามานะครับและถ้าผมมีแคมเปญดีๆเช่นเดือนกุมภาพันธ์เดี๋ยวเราแจกกันอีกนะครับวันนี้ผมถากรเสียพักกับทีมงานขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในรีวิวหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ